เมื่อวานนี้มีข่าวปรากฏออกมาว่าเจ้าหน้าที่ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 อุบลราชธานีครับร่วมกับตำรวจปทส.แล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าที่มุกดาหาร ไปสกัดจับ อดีตนายตำรวจครับแอบเอาลูกเสือโคร่ง 4 ตัว จากต่างประเทศแล้วก็เข้ามาขายในประเทศไทย อายุเนี่ยประมาณสัก 1 เดือนเศษๆเองนะครับ
ค่ะ
มีตัวผู้ 2 ตัว ตัวเมีย 2 ตัว มาทำการอนุบาลที่คลินิกสัตว์ป่าของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 9 เมืองอุบลนะครับ โดยทีมสัตวแพทย์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่าลูกเสือทั้ง 4 ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอาการอ่อนเพลียจากการเดินทางไกล พฤติกรรมของลูกเสือทั้ง 4 ตัวนะครับ คาดว่าเป็นเสือเลี้ยง เพราะว่าค่อนข้างจะคุ้นชินกับคน
อืม
แล้วก็ขี้อ้อน มีการตั้งชื่อด้วยนะพี่แอม
ค่ะ
ชื่อเนี่ยถ้าอ่านพร้อมกัน 4 ตัวผมว่ายากมาก ผมจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละตัวนะ หุง อุ่น ตุ๋น ต้ม